วันนี้นะคะอยู่ที่ชุดลำลองผ้าบาติกนะคะ จะเป็นชุดกระโปรงนะคะ เป็นเซตกระโปรง เป็นชุดกระโปรงสวมหัว ชุดกระโปรงผ่าหน้า ชุดกระโปรงซิปนะคะ หรือแล้วก็จะมีเซตเสื้อกางเกงด้วยนะคะ เซตเสื้อกางเกง แล้วก็ชุดกระโปรงแขนกุดนะคะ จะมีหมดเลยนะคะ งานของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ งานของเรานะคะจะเป็นงานอ่าจะเป็นงานผ้าบาติกนะคะ งานของเราจะเป็นจุดเด่นเลยก็คือ ลายแต่ละลายเนี่ยนะคะจะเป็นอ่าจะเป็นลายที่ทำมือทุกชิ้นเลยนะคะ จะเป็นลายทำมือทุกชิ้น และเอกลักษณ์ที่สำคัญอีกแบบหนึ่งก็คือว่าผ้าของเราทุกชิ้นเนี่ยจะเป็นผ้าเนื้อฝ้ายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ไม่มีใยสังเคราะห์ผสมนะคะ เพราะเราต้องเอามาทำเป็นบาติก ถ้าว่าไม่ใช่เป็นผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยสีมันจะไม่ติดนะคะ สีมันจะไม่ติดนะ แล้วก็งานของเราเนี่ยรับรองได้ว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นคนขี้ร้อน แล้วก็เป็น อีกอีกอีกแบบนึงก็คือว่าเป็นคนที่แบบว่า เป็นภูมิแพ้ค่ะ เป็นภูมิแพ้ง่ายๆนะคะ เป็นภูมิแพ้บางท่านเนี่ยอ่าจะเป็นภูมิแพ้ทางผิวหนังใส่งานของเราที่เป็นร้อยอ่าที่เป็นคัตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยรับรองว่าใส่สบายนะคะ